สวัสดีครับ วันนี้มาทานข้าวเช้าด้วยกันนะครับ
ตำน้ำพริกปลาทูกินข้าวเช้าค่ะเพื่อนๆทานข้าวเช้าค่ะเดี๋ยวทอดปลาทูก่อนนะคะ อันนี้ค่ะมีปลาทูอยู่2ตัว ปลาทูก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆแกะปลาทูก่อนนะคะ แกะเรียบร้อยแล้วค่ะปลาทูแม่น้องต้าค่ะเพื่อนๆนี่ ค่ะ กินน้ำพริกปลาทูกันนะคะเพื่อนๆวันนี้ค่ะ ตำน้ำพริกปลาทู กินข้าวเช้าค่ะเพื่อนๆ ปรุงเครื่องค่ะเพื่อนๆปรุงเครื่องด้วยชูรสนะคะ1ช้อนชา ตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบนะคะตัด จัดเอาค่ะเพื่อนๆน้ำปลาก็ประมาณ2ช้อนนิดๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะเหยาะน้ำปลาร้าหน่อยนึงค่ะเพื่อนๆ เพิ่มความนัวนะพี่น้อง แค่นี้พอค่ะ แล้วก็ จะมีน้ำอุ่นหรือน้ำต้มสุกนะคะเพื่อนๆ เราชอบข้นมากข้นน้อยก็จัดเอาค่ะเพื่อนๆ โอ้ย สากร่วง ขยับกล้องเข้าใกล้อีกนิดนึงค่ะเพื่อนๆนี่เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ น้องต้าก็จะลงมะนาวค่ะเพื่อนๆมะนาว1ชิ้นพอดีนะคะ น้ำพริกปลาทูอร่อยอร่อยของเช้านี้ค่ะเพื่อนๆนี่ ก็ผักชีลงเลย ต้นหอมผักชีนะคะนี่ แล้วก็กินกับทานกับผักสดๆค่ะเพื่อนๆ ทานน้ำพริกปลาทูกันค่ะเพื่อนๆเช้านี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะหน้าตา น้ำพริกปลาทูทานข้าวกันค่ะเพื่อนๆแมงต้าก็ทำเสร็จแล้วค่ะน้ำพริกปลาทูค่ะเพื่อนๆผักสดก็มีนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะผักสดแมงต้าก็จะมี ตรงนี้ก็จะเป็น ต้น อ่อนของทานตะวันนะคะเพื่อนๆส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ลูกเพกาหรือหมากลิ้นฟ้าเนาะค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เอาไปย่างไฟนะคะแล้วก็มาขูดหนังเขาออกค่ะเพื่อนๆอร่อยมากค่ะกับน้ำพริก น้ำพริกปลาทูหรือจะเป็นพวกซุปหน่อไม้อย่างเงี้ยนะคะอาหารของอีสานนะคะ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆลูกเพกานะคะเขาจะออกขมนิดๆค่ะ อาจจะเป็นยาด้วยอะค่ะเพื่อนๆ เขาเอิ้นว่าหวานเป็นลมขมเป็นยาเนาะค่ะเพื่อนๆอาจจะเป็นประมาณนั้นค่ะ ตรงนี้ก็จะมีอัน มะเขือพวงเนาะค่ะเก็บอยู่ต้นนั่นแหละแม่น้องตา ตัดคลิปไป คือความจำของโทรศัพท์มันเต็มเนาะค่ะแม่น้องตาก็เลยบ่เอาเนี่ย ดกดกค่ะอยู่ต้นของแม่น้องตาเนาะค่ะ กินบ่ทันค่ะเพื่อนๆไหนจะแกงคั่วไหนจะ แกงเผ็ด แต่ไม่ได้ลงคลิปค่ะเพื่อนๆเยอะต้นเดียวกินไม่หมดแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นผัก ผักอะไรอะ โอ้ยแม่น้องตาก็สมองบ่ดีลืมชื่อพี่น้อง อันนี้ก็มะเขือคืนพลอยเนาะค่ะแล้วก็มีถั่วแล้วก็มีมะแตงค่ะเพื่อนๆมะว่ะ โอ้ยเฒ่าแล้วก็หลงหน้าหลงหลังเนาะพี่น้อง นี่ค่ะกับข้าวแม่น้องต้าเช้านี้ก็จะได้เป็นน้ำพริก ปลาทูค่ะเพื่อนๆมีน้ำพริกปลาทูนะคะ น้ำพริกปลาทูอร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆนี่ ชอบมากน้ำพริกปลาทูผักสดค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีปลาทอดนิดหน่อย อันนี้ค่ะกับข้าวแม่น้องตาก็มีน้ำพริกปลาทูแล้วก็ มีปลาทอดนะคะเพื่อนๆโอ้โห มีปลาทอดแล้วก็มีข้าวสวยค่ะเพื่อนๆหิวข้าวแล้วมาค่ะมา ทานข้าวกันค่ะ น้ำพริกปลาทูผักสดๆนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้แม่น้องต้าก็ขอตัวจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามา เป็นกำลังใจมากดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยเป็นเพื่อนแม่น้องต้าคลายเหงาด้วยค่ะเพื่อนๆ ถ้าไม่ได้ทำคลิปก็จะเหงานะคะ ถ้าได้ทำคลิปก็จะรู้จักเพื่อนๆทั่วโลกค่ะเพื่อนๆทักทายเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ปลอดโรคปลอดภัยเฮงๆรวยๆค่ะเพื่อนๆ